ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรจินดารัตน์ รัตนกุล และกัลยาณมิตรสุธิดา วรวุฒิพุทธิพงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรพัฒนพงศ์ และกัลยาณมิตรสุริสา พุ่มทิม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์ กัลยาณมิตรรวินชินวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญพระภิกษุสามเณรอาพาธ โดยมีกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์ กัลยาณมิตรปราณีแซ่ก๊วย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายเตาแก๊สไฟฟ้า โดยมีกัลยาณมิตรเพ็ญสิริ วงศ์ชัยเกษม กัลยาณมิตรสุธิดา วรวุฒิพุทธิพงศ์ และคณะอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนรุ่นที่สอง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งห้าคณะ และสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ ต่อด้วยพิธีบูชาข้าวพระ โดยคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่พร้อมสาธุชน ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอด เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ